ทุเรียน
Factory of Charity ร่วมสำราญใจในวันวานย้อนอดีต วันงานกาชาดสู่ปัจจุบันณสวนลุมพินีตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาและ www งานกาชาด .com ตลอด
อะไรเนี่ย
24 ชั่วโมง เที่ยวสนุกสุขใจการกุศล
ส่งอะไรอ่ะ
เที่ยวงานวันกาชาด
ส่งลิงก์ไปแล้ว
100 ปี
ไลฟ์ความรักอ๋อจ้าจ้าไลฟ์ความรักเดี๋ยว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 โอเคโอเค
กลับมาติดตามรับชมข่าวที่น่าสนใจกันต่อค่ะนายกรัฐมนตรีได้มีการประชุมแล้วก็ปล่อยขบวนคาราวาน ปฏิบัติการป้องกันและก็แก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ที่เกิดจาก 3 ปัจจัยสำคัญก็คือหมอกควันข้ามแดนจากประเทศเพื่อนบ้าน ไฟป่าและการเผาเศษวัสดุการเกษตรที่เป็นเรื่องต้องแก้ไข
ดูพ่อทานข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ
รวมถึงปัญหาจากรถยนต์ ซึ่งไทยได้เชิญชวนบริษัทเทสลาที่บริษัทรถยนต์ไฟฟ้ามาตั้งโรงงานเพื่อผลิตรถยนต์มากขึ้นทำให้ PM 2.5 ที่เกิดจากรถยนต์น้อยลง ส่วนปัญหาการปล่อยโคมลอยที่จังหวัดเชียงใหม่นายเกรียงกันตินันรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ยืนยันว่าจังหวัดมีมาตรการชัดเจนว่าห้าม แต่ส่วนหนึ่งเป็นเยาวชนที่ลอบปล่อย ส่วนร้านที่จำหน่ายโคมลอยจังหวัดก็ติดตามอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นเหนือการควบคุม
อ้าวออฟ
และเป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมานาน จะแก้ปัญหาภายในวันเดียวเป็นไปไม่ได้
ไม่เห็นอ้าว
หลังจากนี้ปภ.เตรียมป้องกันให้ทั่วถึง แต่ว่าต้องอยู่ที่สำนึกคนปล่อยด้วย กลุ่มฮามาสเตรียมปล่อยตัวประกันเพิ่มอีกในวันนี้เป็นชุดที่ 6 ตามข้อตกลงขยายเวลาพักรบชั่วคราวออกไปอีก
อ๋อ
48 ชั่วโมง
เออเห็นกุหลาบ
รวมทั้งสิ้น 7 วันซึ่งกาตาร์ยังคงพยายามเจรจากับอิสราเอลและก็กลุ่มฮามาสเพื่อหาทางขยายเวลาเพื่อพักรบออกไปอีก
กุหลาบขึ้นมาแต่ว่ายังไม่มีใครให้กุหลาบ <laughs>
โดยเมื่อคืนนี้ตามเวลาท้องถิ่นกลุ่มฮามาสได้ปล่อยตัวประกันชุดที่ 5 เพิ่มอีก 12 คนเป็นชาวอิสราเอล
สวัสดีค่ะ
10 คนและอีก 2 คนเป็นแรงงานชาวไทย
พ่อทานข้าวอิ่มแล้วนะคะ ข้าวกลางวัน
ทั้งหมดถูกส่งตัวให้กับเจ้าหน้าที่กาชาด
ลิงก์ไปไหนแล้ว
ขณะเดียวกันอิสราเอลได้ปล่อยตัวชาวปาเลสไตน์ออกจากเรือนจำเพิ่มอีก
อ๋อลิงก์ไป
30 คนทำให้ในช่วง 5 วันที่ผ่านมามีชาวปาเลสไตน์ได้รับการปล่อยตัวแล้ว
ก็เขารอให้แม่ อะไรอะแก้จำนวนไง
180 คนแลกกับการปล่อยตัวประกันรวม 81 คนในจำนวนนี้เป็นชาวไทย 19 คน
แล้วแก้ตรงไหนนี่ เอ๊ะมันเดี๋ยวนะเดี๋ยว แก้ตรงไหนเนี่ย
คาดว่ากลุ่มฮามาสยังมีตัวประกันเหลืออีก 159 คน เกิดพายุฝนฟ้าคะนองรุนแรงและพายุลูกเห็บพัดถล่มเมืองฮวนคุโยทางตอนกลางของเปรูเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาทำให้ถนนหลายสายกลายสภาพเป็นแม่น้ำทางการเปรูระดมเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและอาสาสมัครช่วยกันสูบน้ำออกจากบ้านเรือนและโรงเรียนที่ถูกน้ำท่วมสูงเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเปิดเผยว่าสถานการณ์น้ำท่วมส่งผลกระทบต่อบ้านเรือนมากกว่า
สวัสดีค่ะอ้าวพ่อกินอีก
10 หลังและอีก 5 หลังถูกกระแสน้ำพัดทำลายโดยผู้รอดชีวิตเล่าว่ามีน้ำไหลทะลักเข้ามาตามกำแพงบ้านแม้จะตั้งกระสอบทรายป้องกันแล้วก็ตาม
กินหมดแล้วเหรอ ฮะ
คุณผู้ชมกลับมาติดตามรับชมรายการข่าวที่น่าสนใจอีกครั้งได้ในช่วงของข่าวเย็นประเด็นร้อนเวลาประมาณ 16 นาฬิกาสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
เอา <laughs> เครื่องรวนหรือเปล่าเนี่ย
บนเรือนนี้มีแค่ข้ากับพี่แผนส่วนคนอื่น แยกย้ายกันไปนอนที่เรือนแล้ว
สวัสดีค่ะ
จงเปิดทางให้กับพวกเราด้วยเถิด
พวกแกต้องตาย ทุกคนรีบไปเร็
กำแพงอาคมเปิดออกจริงๆด้วย ไปหาของสิ่งนี้ให้ฉัน อะไรคะ
ไปดูกลุ่มความรัก ดูแล้วอ่ะ
ช่วงนี้พบกับโอชาคริสและการณัฐชาในละครชุดหงฟ้า จบแล้วชมข่าวเย็นประเด็นร้อนค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ทานข้าวกลางวันกันหรือยังคะ พ่ออิ่มแล้ว พ่อทานอิ่มแล้ว อ่านรูปที่ทำให้ก็ได้
ใน
ไปอ่านดู
วันที่เจ็บที่ช้ำเสียใจ ในวันที่ถูกทำร้ายพ่ายแพ้ วันที่เหนื่อยล้าหัวใจฉันโดนรังแก แต่จะยืนสู้ทนทุกโชคชะตา เกิดมาเพียงครั้งเดียว